ดูบรรยากาศ ห้วยหนองคลองบึง อาจจะได้บ่ถึงห้านาทีนะ อุณหภูมิเครื่องแสดงทันทีเลย <laughs> โอ้ย ความร้อนมื้อนี้เช้านี้ลบยี่สิบ ลองเบิ่งลองเบิ่งมันจะได้จัก จักนาทีบ่ พอแต่เราออกมาจากข้างนอกบ้านนะ แค่แค่ตั้งหัวข้อหรือว่าแค่ตั้งชื่อเรื่องอิหยังซี้ คำอธิบาย <laughs> Low battery งึดหลาย สุดยอดเลยอะ ความหนาว อุณหภูมิเนาะ มันน่าจะบ่แตกต่างจาก อ่า เครื่อง เครื่องที่ เครื่องที่บอกว่าเครื่องเราร้อนประมาณเนี้ย พามาชมห้วยหนองคลองบึงในวันที่ทุกอย่างสงบเงียบ การสัญจรไปมาบนถนนหนทางในเมืองหนาว <laughs> ของแท้ต้องสีขาวใช่ไหมเมืองหนาว ห้วยหนองคลองบึงก็จะประมาณนี้แหละ อาจจะได้บ่ถึง จะได้ถึงพอห้านาทีบ่เนี่ย มันเตือนแล้วนะ ว่าแต่ย่างออกมาเตือนเลยอะ มาดูบรรยากาศห้วยหนองคลองบึง อย่างหนา หิมะอย่างหนา ดูสุดหล่อสิ หนาวกันหรือเปล่า ทำไมไม่เข้าบ้าน แหมเขาเกิดมากับสิ่งนี้เขาก็เลย บ่มีปฏิกิริยากับความหนาว ถ้าหมุนก็คือตก <laughs> พามาเบิ่งห้วยหนองคลองบึง นี่แหละ หลังบ้านนี่แหละ แถว แถวแถว เอ่อ มนุษย์ต่างดาว ช่วงหน้าร้อนอยู่เนี่ยแถวนี้แหละ แถวเอเลี่ยนอยู่ <laughs> หน้าหนาวก็จะเป็นอย่างนี้ เบิ่งตามแม่น้ำลำคลองมันก็จะมีแบบเป็นรอยสัตว์รอย เขาก็คงจะออกมาหากินน่ะ พวกกวางพวกอิหยังประมาณนี้ ถ้าหมุน ถ้าหมุนก็คือตกเด้อ เรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ low battery เออรอยสัตว์ เขาน่าจะลงมากินน้ำนะ แต่มันบ่มีน้ำให้กินดอก ไม่รอดแล้วโทรศัพท์ค่อยน็อกแน่เลย ทดสอบทดสอบความหนาว สองโมงเช้า บรรยากาศท้องฟ้าปลอดโปร่ง <laughs> โปร่งไหมอย่างนี้โปร่งไหม โปร่งอยู่เด้อแบบเนี้ย อุ้ย <laughs> เครื่องค่อยจะน็อกไหมเนี่ย ขึ้นไลฟ์สดบ่เคยได้ขอบคุณเพื่อนๆบ่ได้เคยขอบคุณ เอฟ ซี จักเทื่อเลย ก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้า <chuckles> ขอบคุณไว้ก่อนเลย <chuckles> ใครเข้ามาทีหลัง <chuckles> ใครเข้ามาก่อน <chuckles> ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยอะ ค่อยจะตกแล้วเนี่ย